สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ สอบกลางภาคกันไปแล้ว ข้อสอบยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนโดยตลอดเนาะข้อสอบง่ายมาก แต่ มันจะยากสำหรับนักเรียนที่ ไม่ได้เรียนแล้วก็ทบทวนอยู่เป็นสม่ำเสมอนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวครูตรวจคะแนนแล้วก็ครูจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้นักเรียนได้คะแนนดีๆนะคะลูก ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อเนื่องกันเลยสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หลังกลางภาคนะคะ เรื่องที่เราจะไปเรียนนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มหน่วยที่2แล้วเป็นหน่วยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเรื่องแรกก็คือเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ คุณหรือเปล่าคะวิธีการทางประวัติศาสตร์ มาดูกัน วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยคืออะไรมาดูความหมายกันดีกว่าค่ะ คือเรื่องนี้นะ โอเคนะคะวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไรลูกหมายถึงกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีตได้ถูกต้องมากที่สุด เรามาเจาะลึกลงขยายความกันดีกว่าว่าความหมายมันคืออะไร คำว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีคำว่าวิธีการใช่ไหมคะ คำว่าวิธีการเนี่ยมันเป็นกระบวนการศึกษาลูกคำว่ากระบวนการศึกษาหมายถึงว่าเราไม่ได้ศึกษาแค่ ไม่ลงลึกอะไรเงี้ยแต่เป็นการศึกษาที่มีขั้นตอนกระบวนการลงลึกไปเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเขาเรียกว่ากระบวนการศึกษาอย่างนี้พูดง่ายๆก็คือเป็นทางการนั่นเองเป็นระบบเป็นขั้นตอนนะคะสำหรับคำว่าวิธีการกับกระบวนการศึกษาเนี่ยนะคะ ศึกษาวิชาอะไรล่ะศึกษาวิชาประวัติศาสตร์นี่ลูก เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่น่าเชื่อถือ สะท้อนข้อเท็จจริงมันมีคำว่าข้อเท็จจริงหนูเห็นไหมลูก เราเรียนกันไปแล้วนะคะใน part หนึ่งเกี่ยวกับ ข้อมูล ความคิดเห็นข้อเท็จจริงและความจริงใช่ไหมคะครูบอกแล้วว่าข้อเท็จจริงกับความจริงเนี่ยมันมีความต่างอยู่ ถ้าน่าเชื่อถือมากกว่ากันก็คือความจริงเพราะได้รับการพิสูจน์แล้วมีหลักฐานมาประกอบ ยืนยันว่านี่คือความจริงเช่น ครูวิวีเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าให้เป็นความจริงก็คือมีผล DNA ตอบมาเลย หรือว่ามีคนไปเห็นถ่ายภาพอัดวิดีโอตอนคลอดออกมา ออกมาจาก ช่องคลอดของคุณแม่นี่แหละยืนยันว่า นี่คือลูกจริงๆหรือหน้าตา DNA อะไรเงี้ย เนี่ยก็คือมีหลักฐานยืนยันพิสูจน์อันนี้คือบอกว่าเป็นความจริง แต่ถ้าข้อเท็จจริงก็คือสมมติครูวิวี เป็นลูกคุณแม่แต่หน้าไม่เหมือนกันเลย หรือว่าไม่มีผลตรวจหรือว่าอะไรโน่นนี่นั่น แต่นับถือกันมาเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็น ความจริงหรือเปล่า อาจจะเป็นเอ้ย ลูกจริง ๆ แต่บางทีอยู่ไปอยู่มาอาจจะไม่ใช่ลูกจริง ๆ ก็ได้นะคะลักษณะอย่างนี้มันไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคือความจริงหรือเปล่าเขาเรียกว่าข้อเท็จจริง เพราะมันยังไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ยืนยันให้แน่นชัดว่ามันเป็นความจริงโอเคนะ โดยสรุปข้อเท็จจริงกับความจริงก็คือ ข้อเท็จจริงเนี่ยมีหลักฐานมาพิสูจน์แล้วว่ามันคือ เอ้ยขอโทษขอโทษ ข้อเท็จจริงเนี่ย ก็คือยังไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ว่ามันคือความจริง แต่ความจริงก็คือมีหลักฐานมาพิสูจน์แล้วนะคะหนูมาดู ความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ต่อลูก เขาบอกว่าเป็นกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริงทำไมเขาถึงใช้คำว่าข้อเท็จจริง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประวัติศาสตร์คืออะไรนะ ก็คือการศึกษาเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับอดีตใช่ไหมคะ การศึกษาเรื่องราวในอดีตเนี่ย หลักฐานมันน้อยมาก เพราะว่าบางทีอดีตมันหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยไม่มีใครไปนั่งเก็บหลักฐาน หรือว่าไปนั่งพิสูจน์หลักฐานอยู่ คือมันไม่ได้ร่วมสมัยกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่จะมาพิสูจน์ว่าเป็นความจริงเนี่ยมันมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นลักษณะเนื้อความลักษณะข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นข้อเท็จจริง ก็คือว่าอาจจะจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ เพราะว่ามีหลักฐานมายืนยันได้น้อยมาก นะคะโอเคต่อนะคะ กระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เกี่ยวกับ ที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีตได้ถูกต้องมากที่สุด อันนี้คือความหมายนะ ขยายความไปซะยาวเลย โอเค ก็คือเป็นกระบวนการศึกษาให้มันถูกขั้นถูกตอนนั่นเองนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ไม่ใช่ว่า เรามานั่งเรียนจดจำไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันต้องมีขั้นมีตอน เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นนะคะโอเคนะคะ ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอนคะมี5ขั้นตอนนะคะจำแน่นเลยนะคะ5ขั้นตอน มีอะไรบ้างมาดูนะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือ การกำหนดประเด็นที่จะศึกษาลูก หรือถ้าบางตำราเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา นะอันแรกเลยกำหนดประเด็นเลย คิดก่อนว่าเราจะศึกษาเรื่องอะไรกำหนดประเด็นกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา คือขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสืบค้นและรวบรวมข้อมูล การสืบค้นและรวบรวมข้อมูลพอเราได้เรื่องที่จะศึกษาแล้วเนี่ยเราก็รวบรวมข้อมูลการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสอบถามสัมภาษณ์ ค้นคว้าสืบค้น อะไรต่างๆนะคะก็คือ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยหมายถึงการทำยังไงก็ได้ให้ได้ข้อมูลมา ข้อมูลในประเด็นที่เราตั้งไว้ใน step แรกอะลูกนะโอเคต่อไป ลำดับที่3ก็คือการวิเคราะห์และตีความข้อมูล พอเราไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วด้วยวิธีการต่างๆใช่ไหมเราก็เอาข้อมูลนั้นน่ะวิเคราะห์ วิเคราะห์ก็คือการแยกแยะข้อมูลเป็นประเด็นต่างๆนั่นเองแล้วก็ตีความว่าความหมายมันคืออะไรนัยยะมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูอีกทีนักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะแต่นี่คือความหมายของมันครูจะอธิบายขยายความให้ฟังก่อนนะคะต่อไปขั้นตอนที่4ก็คือการสังเคราะห์ข้อมูลค่ะ การสังเคราะห์ข้อมูลก็คือการเอาข้อมูลที่ เราวิเคราะห์และตีความแล้วเนี่ย มาเรียบเรียง นะคะมาเรียบเรียง ข้อมูลใหม่นะคะต่อไปข้อ5ก็คือ การนำเสนอข้อมูลอันนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลที่เราได้จากวิธีการ ทั้ง4เนี่ยเอามาเสนอในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อให้ เป็นข้อมูลให้เป็นความรู้ให้กับ ผู้อื่นนะคะว่าเนี่ยที่เราศึกษามาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวครูขอยกตัวอย่าง5ขั้นตอนนี้นะคะ ที่ว่า เราจะนำมาบูรณาการใช้กับการวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์นี้ หลายคนคิดว่าการที่เราจะเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยโหจากความหมายครูบอกว่าเป็นกระบวนการศึกษาฟังแล้วดูทางการมากเลยอ่ะ จะต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์ใหญ่ๆแน่เลยเช่นประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาประวัติศาสตร์สุโขทัยอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่ลูกคำว่าประวัติศาสตร์ครูบอกแล้วก็คือการศึกษาเรื่องราวในช่วงเวลาไหนนะคะ ในช่วงเวลาอดีตนั่นเองนะคะที่ ส่งผลต่อปัจจุบันและพัฒนาการในอนาคต เรื่องราวประวัติส่วนตัวเราในอดีตเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ได้ไหม เป็นได้ประวัติครอบครัวเราเป็นประวัติศาสตร์ได้ไหม เป็นได้นะคะ เพราะมันคือเรื่องราวในอดีตที่ส่งผลต่อปัจจุบันก็คือตัวเราและพัฒนาการในอนาคตก็คือเราจะได้ทำนายไงว่าอนาคตครอบครัวเราจะเป็นยังไงตัวเราจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันคือประวัติศาสตร์ได้หมดแล้วลูกหนูอย่าไปสโคปตั้งขอบเขตไว้ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยต้องเป็นอะไรที่ใหญ่ๆอุ้ยประวัติศาสตร์กรุงศรีที่เราเรียนกันแน่เลยสุโขทัยที่เราเรียนกันโอ้ประวัติศาสตร์ทวาราวดีอะไรลักษณะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะลูกตัวเราเองก็เป็นประวัติศาสตร์ได้ถ้าเราเข้าใจความหมายของประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะรู้เลยว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันคืออะไร นะคะ ประวัติวัดป้อมแก้วเป็นประวัติศาสตร์ได้ไหม ก็เป็นได้นะคะหนูมาดูดีกว่าตัวอย่างที่ครูจะยกให้นะคะ ก็คือ ครูจะเอา 5 ขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยไปศึกษาเรื่อง ประวัติวัดป้อมแก้วของเราดีกว่า นะคะโอเคเอาวิธีแรกก็คือการกำหนดประเด็นที่จะศึกษากำหนดหัวข้อ ประเด็นที่ครูจะศึกษาคืออะไร ก็คือประวัติศาสตร์วัดป้อมแก้ว หรือประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้วก็ได้ อันนี้คือประเด็นที่ครูจะศึกษาครูได้แล้วครูจะศึกษาเรื่องนี้นะ ประวัติความเป็นมาของวัดป้อมแก้วโอเค ต่อไปมาสู่ขั้นตอนที่2ก็คือการสืบค้นและรวบรวมข้อมูล ครูวิวีอยากรู้เกี่ยวกับประวัติวัดป้อมแก้วใช่ไหมคะ ครูวิวีจะไปสืบค้นและรวบรวมข้อมูลได้ไง อันแรกครูอาจจะไป search อินเทอร์เน็ตก่อนเกี่ยวกับประวัติวัดป้อมแก้วเผื่อมีคน มาลงเว็บไซต์อะไรอย่างนี้เก็บไว้เป็นข้อมูล 2ครูวิอาจจะไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสหลวงพ่อเพิ่ม อาจจะไปสัมภาษณ์พระลูกวัด อาจจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านบริเวณชุมชนวัดป้อมแก้วที่เขาอยู่กันมานาน หรือ 3ครูวิอาจจะไปค้นคว้าหาความรู้ในห้องสมุดโรงเรียน อาจจะมีหนังสือเกี่ยวกับวัดป้อมแก้วอยู่ หรือว่า ไปหาหนังสือในวัด ไปหาหลักฐาน หรือ 4ครูอาจจะไปสำรวจบริเวณวัดเพื่อจะดูว่าอุ้ยตัวอาคารเนี่ย มันตั้งแต่ปีไหนนะ หรือว่าลักษณะสถาปัตยกรรมประติมากรรม มันเป็นตั้งแต่ช่วงไหนนะปีไหนนะมีความเป็นมายังไง นะคะ หรือ มันจะมีหลายวิธีอะลูกที่หนูจะไปสืบค้นหนูจะไปรวบรวมข้อมูลนั้นมานะคะก็ครูวิวียกตัวอย่างเนาะก็คือสืบค้นค้นคว้า อะไรอีกนะสัมภาษณ์สอบถามสำรวจอะไรต่างๆนะคะพอครูวิวีไป รวบรวมข้อมูลของวัดป้อมแก้วมาแล้ว ขั้นตอนที่3ครูวิวีทำอะไรต่อคะ วิเคราะห์ และตีความข้อมูล นะคะวิเคราะห์และตีความข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นที่หนูจะวิเคราะห์เนี่ยหนูต้องประเมินค่าก่อนก็คือ หนูต้องตัดสินก่อนว่าหลักฐานและข้อมูลที่หนูได้มาจากการเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือหลักฐานที่ได้จากการรวบรวมในข้อที่2เนี่ยเช่นหนูไป search อินเทอร์เน็ตมาหนูได้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดป้อมแก้วหนูไปสัมภาษณ์ป้าที่เขาอยู่มานานละ หนูได้ข้อมูลหนูไปสัมภาษณ์หลวงพ่อเพิ่มหนูไปสัมภาษณ์พระลูกวัด หนูไปสัมภาษณ์ผอ.โรงเรียนเราอะไรนู่นนี่นั่นนะ หนูก็ต้องมาดูก่อนว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า เช่นหนูไปสัมภาษณ์ป้าคนหนึ่งมาป้าขายข้าวอยู่หน้าวัดป้อมแก้วเขาอยู่มานานแล้วสมมติ หนูก็มานั่งตีความว่าที่เขาพูดน่าเชื่อถือแค่ไหน เช่นเขาอาจจะเล่าวัดป้อมแก้ว 30% อีก 70% เขาพูดเรื่องตัวเอง เนี้ยหนูก็ต้องดูว่าข้อมูลไหนเชื่อถือได้แค่ไหนประกอบกับหลักฐานอื่นด้วยว่ามันสอดคล้องกันไหม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการประเมินค่า นะคะว่าเฮ้ยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราไม่ได้เอาหมดนะเราจะเอาแค่ข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือเท่านั้น มาใช้ในการศึกษา ที่เรามองว่าเอ้ยนี่น่าเชื่อถือและน่าจะเป็นข้อเท็จจริงมันไม่ใช่แบบว่าพูดไปเรื่อยหรือว่าเป็นข้อมูลที่ว่า ไม่มีมูลอะไม่มีความจริงไม่มี ความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยนะคะ พอเราได้แล้วใช่ไหมเราวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์ว่าข้อมูลไหนน่าเชื่อถือพอเราได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือปุ๊บเราก็มาตีความข้อมูลนั้น การตีความคืออะไรก็คือเราต้องมานั่งศึกษาว่าที่เขาพูดเนี่ยมีความหมายมีนัยยะหรือต้องการสื่ออะไรเช่น ป้าสัมภาษณ์ว่า วัดนี้อยู่มานานแล้วเป็นวัดที่เก่าแก่มากเลย แบบ สมัยพระเจ้าเขา เราก็ต้องมาตีความแล้วพระเจ้าคำว่าพระเจ้าเขาเนี่ยมันคืออะไร อ๋อคือตั้งมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ากษัตริย์ที่ชื่อพระเจ้าเขาเหรอหรือว่า คำว่าพระเจ้าเขาของเขาเป็นสำนวนเปรียบเปยว่ามันนานมากแล้ว ลักษณะนี้ก็คือหนูต้องมาวิเคราะห์ตีความว่านัยยะที่ป้าเขาสื่อเนี่ยมันหมายถึงอะไร ใช่ไหมเหมือนเวลาคนมาบอกรักเรา มาใช้คำหวานบอกรักเราเราก็ต้องมาตีความว่าเขารักจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาแกล้งเล่นหยอกล้อให้เราดีใจเราก็ต้อง ตีความจากคำพูดของเขาว่าเขาต้องการสื่ออะไรในลักษณะอย่างนั้นนะลูกนะคะ พอจบกระบวนขั้นตอนที่3แล้วนะคะไปกระบวนขั้นตอนที่4ก็คือการสังเคราะห์ การสังเคราะห์คือการสรุปลูกวิเคราะห์ก็คือการแยกแยะเป็นประเด็นข้อมูลการสังเคราะห์ก็คือการสรุปข้อมูลพอเราตีความนัยยะเราเลือกหลักฐานว่าไหนน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือแล้วเราตีความนัยยะว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะคะต่อไปก็คือเราก็หาข้อสรุปลูก เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยสรุป มาให้ได้สักใจความหนึ่งว่า อ๋อจากที่เราไปศึกษาสัมภาษณ์เจ้าอาวาส search ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ หรือว่าเราก็ ไปเอาข้อมูลจากต่างๆมารวบรวมแล้วก็ตีความวิเคราะห์แล้วข้อสรุปก็คือวัดป้อมแก้วเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยนี่คือสมมตินะคุณไม่รู้สมัยกรุงธนบุรีมีเจ้าอาวาสคนแรกชื่อว่านู่นนี่นั่น ต่อมามีโรงเรียน ต่อไปอะไร มีจุดจอดรถตู้อะไรเป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยอะไรเงี้ยว่าไปหนูก็สรุปมาเขาเรียกว่าการสังเคราะห์ข้อมูลคืออยู่ในขั้นตอนที่4นะคะต่อไปขั้นตอนที่5พอหนูได้ข้อสรุปแล้วใช่ไหมคะหนูต้องนำเสนอข้อมูลการนำเสนอข้อมูลคืออะไรก็คือหนูต้องเอาข้อมูลนั้นมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็นำเสนอออกมาเช่นหนูอาจจะเอาข้อมูลที่หนูได้จากการศึกษาประวัติวัดป้อมแก้วเนี่ยที่ผ่านขั้นตอนกระบวนการทั้ง4เนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือ มาเขียนเป็นเรียงความ หรือทำเป็น PowerPoint เสนอไป หรือทำเป็นโปสเตอร์กราฟิก ไล่ไทม์ไลน์มาเลย หรือทำเป็นแผ่นพับแจก ลักษณะนี้ก็คือการนำเสนอข้อมูลนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคาบนี้ สำหรับ5ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะงงกันไปเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะจำให้แม่นนะคะว่าความหมายของวิธีการทางประวัติศาสตร์คืออะไรแล้วก็วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด5ขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ สำหรับแต่ละขั้นตอนครูจะมาลงลึกให้อีกทีในคาบหน้า นะจ๊ะโอเคนะคะสำหรับคาบนี้นะคะก็ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนไปทำนะคะ ก็สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ